ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 29 กันยายน 2567 นะครับ เราอยู่ที่สวนป่าขาดงนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนในสวนป่าของเรานะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นนาเพื่อนบ้านนะครับ ก็จะเป็นโล้นๆ ลักษณะนี้ครับ จะมีต้นไม้ไม่กี่ต้นนะครับ แต่ละแปลง สวนของเราก็เช่นกันนะครับ เมื่อปี 2560 นี้ก็ยังโล้นๆ อยู่เลยนะครับ เราก็มาออกแบบ โดยที่ต้นไม้ไม่มีนะครับ เราก็ออกแบบ มีหนอง มีโคก มีนานะครับ ก็ประมาณโคกหนองนานะครับ ออกแบบเสร็จแล้วก็มาปลูกป่าก่อนเลยนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ปลูกป่ามีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ป่าของเรานี่ก็คือมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ส่วนมากจะเป็นไม้ป่านะครับ พวกยางนา ตะเคียน พะยอม พะยูง ประดู่ มะค่าโมง มะค่าแต้ โอ้ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนมากเป็นไม้ป่านะครับ เราปลูกเมื่อปี พ.ศ. 2562 นะครับ เริ่มต้นนะครับ ส่วนป่าด้านหน้าของท่านนี้นะครับ เราปลูกเมื่อปี 2563 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นไม้ที่ปลูกปี 2562 นะครับ แต่ด้านหน้าของเรานี่คือปลูกปี 2563 นะครับ เราจะออกแบบเป็นคันนาใหญ่ๆ นะครับ คันนาใหญ่ๆ แล้วเราก็ปลูกกล้วย ปลูกพริก ปลูกมะเขือนะครับ ตามคันนา และปลูกป่าไปด้วยนะครับ สังเกตว่ายังมีต้นกล้วยหลงเหลืออยู่นะครับ นาเราก็เหลือไว้ทำข้าวนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะนะครับ ทำแค่พอกินนะครับ เพราะว่าเกษตรกรทำนาข้าวเนี่ย ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ติดหนี้นะครับ คนที่รวยจริงๆ นะครับ ไม่ใช่ชาวนานะครับ จริงๆ เรื่องนี้ผมก็ไม่น่าจะพูดหรอก ทุกคนก็รู้นะครับ คนที่รวยคือใครนะครับ ไม่ใช่คนทำนานะครับ คนทำนาก็ติดแต่หนี้ส่วนมากนะครับ เราก็เหลือนาไว้น้อยหน่อยนะครับ เราทำแค่พอกินในครอบครัวของเรานะครับ ถ้าเหลือก็พอแบ่งปันได้นิดหน่อยก็โอเคแล้วครับ นี่เราก็จะปลูกไผ่นะครับ ปลูกไผ่ไว้กินหน่อไว้ใช้ลำนะครับ แล้วก็ริมรั้วนี่เราไม่ได้ปลูกนะครับ ต้นไม้ที่ติดริมรั้วนี่เราไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นผลงานของนกนะครับ เป็นผลงานของนก นกเขากินเมล็ดแล้วเขาก็มาเกาะรั้วนะครับ น่าจะเกาะรั้ว เพราะเมื่อก่อนไม่มีต้นไม้นะครับ มาเกาะรั้วแล้วก็ขี้ใส่ พอขี้ใส่แล้วก็เขาก็เกิดมา เราก็อนุรักษ์เอาไว้นะครับ พออนุรักษ์เอาไว้ก็เติบโตสวยงามเลยนะครับ ส่วนหน่อไม้นี่เหลือกินนะครับ เหลือกินครับ สวนป่าขาดงเราเหลือกินนะครับ มีให้แบ่งปันด้วยนะครับ มีแบ่งปันด้วย ดูหน่อเล็กๆ <coughs> แขนงนี่แกงอร่อยนะครับ แขนงเล็กๆนี่แกงอร่อย ผมว่าหน่อใหญ่ก็ไม่ไหว เหลือกินนะครับ แล้วก็มีแบ่งปันด้วยนะครับ ใช้ลำได้ด้วยนะครับ ด้านหน้าของท่านนี่เป็นผักกระโดนนะครับ ภาษาอีสานบ้านผมเรียกผักกระโดนนะครับ โอ้ กินใส่กับก้อยกุ้งนี่สุดๆนะครับ อร่อยมาก ยอดผักกระโดน ส่วนตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ของเรานะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ของสวนป่าขาดงเรานะครับ เราก็จะสอนเรื่องการเพาะกล้าไม้ ทำปุ๋ยใบไม้นะครับ แล้วก็การสร้างป่า การใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ ทำไมเราต้องสอนเรื่องนี้นะครับ เพราะป่าไม้เป็น <coughs> ทรัพยากรสำคัญนะครับ ของโลกใบนี้เลยนะครับ และก็ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ด้วยนะครับ ทรัพยากรป่าไม้นะครับ ซึ่งเราปลูกป่า แค่ปลูกป่าอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ได้มามากมายนะครับ พอเรามีป่าปุ๊บนะครับ สิ่งที่ได้มาเลยก็คือดินดีนะครับ ดินดี น้ำสะอาด อากาศบริสุทธิ์นะครับ เรื่องนี้ผมจะย้ำอยู่ประจำนะครับ จะย้ำอยู่บ่อยๆนะครับ <coughs> เพราะอะไร เพราะว่าดินดี น้ำสะอาด อากาศบริสุทธิ์เนี่ย เขาจะเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ว่าดินดีเนี่ยทำไมต้องเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งอาหารส่วนใหญ่ส่วนมากเลยนะครับ ก่อเกิดมาจากดินนะครับ ก่อเกิดมาจากดิน ทีนี้สิ่งมีชีวิตก็ต้องกินอาหารนะครับ ที่เพาะพืช เพาะอะไรหลายๆอย่างนะครับ ปลูกพืชต่างๆ มาจากดินทั้งนั้นนะครับ น้ำครับ น้ำสะอาดเนี่ยสำคัญนะ น้ำสะอาด ยิ่งอนาคตเนี่ย น้ำสะอาดนี่จะเหลือน้อยลงทุกทีนะครับ จะแย่งน้ำสะอาดกันเลยแหละครับ อนาคตนะครับ เพราะน้ำสกปรกขึ้นทุกวันนะครับ สังเกตเนี่ย แม่น้ำสายหลักๆ สายใหญ่ๆ เนี่ย ไม่ใช่ว่าสะอาดขึ้นนะครับ สกปรกขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ อนาคตลูกหลานจะอยู่ยังไงนะครับ มีแต่น้ำสกปรกนะครับ และอากาศนะครับ อากาศก็อย่างที่เห็นนะครับ ร้อนขึ้นนะครับ PM 2.5 เยอะขึ้น สารพิษเยอะขึ้นนะครับ และสิ่งมีชีวิตจะอยู่ได้อย่างไรนะครับ นี่ ต้นไม้นี่คือทางแก้ดีที่สุดนะครับผม ต้นไม้คือทางแก้ดีที่สุดนะครับ คุณจะไปแก้ยังไงอะ ผมไม่เห็นรัฐบาลชุดไหนจะมีนโยบายปลูกต้นไม้กันเยอะๆ เพื่อจะแก้ปัญหาสิ่งพวกนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย ผมไม่รู้ว่าเขาหลงทางหรือว่าคิดไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่างว่าแล้วนะ เขาอาจจะเรียนมาเยอะกว่าพวกเรานะครับ เราก็คิดง่ายๆ อิงจากที่ผมคิดนี่ ผมอิงจากคนสมัยก่อนนะครับ คนสมัยโบร่ำโบราณนะครับ <coughs> เงินไม่มีนะครับ ตลาดไม่มี โรงพยาบาลไม่มีนะครับ คิดดูแล้วกันนะครับ สามอย่างนี้ไม่มี แล้วเขาอยู่กินยังไงนะครับ เจ็บป่วยใช้ชีวิตยังไง บรรพบุรุษของเรานะครับ อยู่มานะครับ อยู่มาได้จนถึงพวกเราอย่างนี้นะครับ พอมาถึงยุคเราก็มาทำลายป่าซะหมดนะครับ พอทำลายป่าปุ๊บ ทั้งแม่น้ำ ทั้งอากาศนะครับ ทั้งดินนะครับ ก็เสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ นะครับ ท่านสังเกตคนสมัยก่อนดิครับ อายุเป็นร้อยนะครับ มีไหมครับ ตรวจสุขภาพประจำปีมีไหม ไม่มีครับ ไม่มี อาหารต้องกินให้ครบห้าหมู่นะคะ ห้าหมู่นะครับ เป็นไงครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ ตาสียายสาไม่รู้ครับ <laughs> ไม่รู้อาหารห้าหมู่คืออะไร กูลวกผัก จิ้มปลาร้า จ้ำแจ่วอยู่ทั้งวันนะครับ อายุเป็นร้อยนะครับ เป็นไงครับ ต่างกันไหมกับสมัยนี้ สมัยนี้ โอ้ย อะไรก็มีประโยชน์ ไอ้นี่ไม่มีประโยชน์ ขอโทษนะครับ มีแต่สารเคมีครับ อาหาร มีแต่สารปนเปื้อนทั้งนั้นนะครับ คือบางครั้งอ่ะ อาหารที่อยู่ในจานของท่านอย่างเงี้ย ท่านรู้ไหมครับ เขาทำยังไง เขาปลูกมายังไง เขาเลี้ยงมายังไงนะครับ เขาเลี้ยงมายังไง เขาปลูกมายังไง ไม่รู้ครับ ไม่รู้ที่มาที่ไปเลยนะครับ ไม่รู้เลยว่าอาหารที่เรากินนี่ไม่รู้ว่ามาจากไหน และเขาใส่อะไรมาให้กิน เขาบอกว่าสะอาด มีประโยชน์ โอ้โห ซดกันใหญ่เลยนะครับ ที่ไหนได้ มะเร็งครับ ตามมาครับ นี่ครับ อายุคนเราเลยสั้นลงนะครับ สั้นลง อย่างอาหาร อากาศ อารมณ์นะครับ อายุก็ยืนยาวนะครับ ถ้าสิ่งพวกนี้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร อากาศ อาหารดี อากาศดี อารมณ์ดีนะครับ อายุก็ยืนยาวนะครับ นี่ ของเรานี่ก็จะมีป่าเป็นหลักเลยนะครับ ปลูกถี่เลยนะครับ ของเรานี่ปลูกเพื่อสร้างความหลากหลายนะครับ เรามีแทบทุกอย่างนะครับ เกือบแทบทุกอย่างนะครับ ไม่ได้มีทุกอย่างนะ แต่ว่าเยอะนะครับ เยอะ เยอะนะครับ ยางเหียง ประดู่ ไม้แดงนะครับ ดูยางเหียงเขาสวยงามนะครับ ผมมาชอบมากเลยครับ ยางเหียงนี่ นี่ครับ ยางเหียงหรือภาษาอีสานก็คือไม้ซาดนั่นแหละครับ นี่ นี่ดูลำต้นเขาสวยงดงามเชียวนะครับ นี่นะครับ ตรงชะลูดเลยนะครับ เพราะที่นี่คือบ้านของเขานะครับ ยางเหียงที่นี่คือบ้านของเขาเลยนะครับ บ้านเกิดของเขาเลย เขาจะเห็ดเผาะได้ดีนะครับ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะจะเกิดใต้ต้นยางเหียงนี่ดีเลยนะครับ แล้วก็ต้นยางเหียงก็เติบโตได้ดีด้วยครับ บริบทของเขาชอบแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดเขา ส่วนไม้สักไม่สวยนะครับ ไม่เหมาะ ไม้สักนี่ไม่เหมาะ นู่นครับ นู่นยอดยางเหียงต้นนั้น ลิ่วเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ สู้กับยางนาอย่างสนุกเลยนะครับ นี่ผืนนี้ ผืนนี้มีอายุ ผมปลูกเมื่อปี 2562 และ 63 นะครับ ก็คือ ปี 2562 เราปลูกไปรอบหนึ่ง แล้วก็ยังห่างอยู่นะครับ เราก็เลยมาซ้ำอีกปี 2563 อีกรอบนะครับ นี่ ได้มาหนาตึบเลยนะครับ ดูใบไม้ครับ นี่ครับ สังเกตว่าใบไม้นี่ครับ เยอะมากนะครับ ท่านเห็นไหมครับ ใบไม้ นี่ ดินดียังไงนี่ครับ ใบไม้นี่ครับ ท่านรู้ไหมว่าเขาร่วงหล่นลงมาปีนี้เสร็จ และเขางอกใหม่ ปีหน้าเขาหล่นลงมาอีกให้เราอีกนะครับ ท่านคิดดู ประโยชน์เหล่านี้เราไม่ได้ซื้อเลยครับ แค่ปลูกต้นไม้ครั้งเดียวครับ ปลูกต้นไม้ครั้งเดียว ได้ตลอดและได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ได้ทุกปีนะครับ เขาให้เราทุกปี นี่เป็นไงครับ เฉพาะใบไม้นะครับ ไม่ได้รวมอย่างอื่นนะครับ เฉพาะใบไม้อย่างเดียวนะครับ นี่ ให้ทุกปีนะครับ ประโยชน์เยอะมากครับ ใบไม้นี่สูงสุดเลยนะครับ ในมุมมองของผม ผมว่าประโยชน์เยอะที่สุดนะครับ พอดินดี พอดินดีปุ๊บ พระแม่ธรณีก็สุขภาพดีนะครับ เราก็เอาไปปลูกผัก ปลูกพืชต่างๆ นะครับ แล้วก็เลี้ยงเราได้นะครับ เป็นไงครับ ถ้าเราเลี้ยงพระแม่ธรณีดีๆ พระแม่ธรณีก็เลี้ยงเรานะครับ นี่ป่า 4 ปีกับ 5 ปีนะครับ สบายแล้วครับตอนนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับนี่ ผมไม่ต้องทำอะไรแล้ว สบายแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ